ดำแล้วไม่ผิดตรงไหนคะ เราไม่ได้ไปเป็นนางแบบอะไร ดำแล้วไม่ผิดยังไง ดำแล้วไม่ผิดเรื่องอะไร โอ้โห FC ครับ ดูป้าครับนะ ป้านะครับนะ น้ำยังไม่ได้อาบเลยครับ หน้าตาหมองคล้ำ FC ครับ ออกมานั่ง พูดแซะ นะ ไอ้พวกนี้ถ้าไม่พูดถึงเรานะ ไม่พูดถึงดำแซะนะ ก็คงไม่มีใครอะไรมันหรอก มันก็ต้องหากินกับเราแหละ ก็ปากมึงอย่างนี้ไง มึงเข้าใจยัง ว่าปากมึงเป็นแบบนี้ไง มึงเลยต้องเจอโดนด่าเนี่ย ไอ้ที่ครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงนิทาน กดหัวใจมา3ดวงครับ FC ครับ ตอนนี้นะครับนะ เครียด ขึ้นไลฟ์สดหน้าเวอเวอ ทำหน้าเสียๆหลังจากที่แม่นอกไส้ออกมาพูดถึงเรื่องการทำแท้ง อีนี่หน้าเสีย อีนี่หน้าเหวอ รับไม่ได้ครับทุกท่าน รับไม่ได้ครับ อาการเหมือนคนเสียทรง นะครับ ตอนนี้นะครับ อีดำแซะไม่พอใจป้าบานแล้วนะครับ อีแม่นอกไส้แล้วนะครับ ไม่พอใจแล้วนะครับ ที่ออกมาพูดถึงเรื่องการทำแท้งเมื่อวานนี้ ว่า อันนี้ฉันรับรู้มาค่ะ เรื่องนี้ดำแซะเคยพูดกับฉัน ว่าเขาทำจริง แล้วก็ เขาไปกับพ่อกับแม่เขา ไปทั้งครอบครัว ไปปรึกษาหมอ หมอก็แนะนำให้เอาน้องออก นะคะ มึงถามหรือยัง นี่มึงออกมาแฉอีดำแซะ ตอนนี้อีดำแซะไม่พอใจอย่างหนักเลยนะครับทุกท่านครับ ขึ้นไลฟ์สดหน้าดำๆหน้าเครียดๆเหมือนคนอมทุกข์ ใบหน้าหมองคล้ำ แววตาหมองคล้ำ นี่คือชีวิตในช่วงของดวงตก ของอีดำแซะในนิทานเรื่องนี้ มึงคือดวงตก ยังหนัก เวรกรรมที่มึงทำกับน้อง เขาจะย้อนกลับมาทำร้ายมึง ในนิทานเรื่องนี้ คนเราไอ้พี่ครับทำแท้ง มันจะเป็นตาบาปที่ ติดตัวมึงจนวันตุย นะครับ มันจะเป็นตาบาปที่ติดตัวมึงไปจนวันตุย กับสิ่งที่มึงกระทำ กับน้อง นะครับ FC ครับ วันนี้ทุกท่านนะครับ อีดำแซะ ดูแววตาสีหน้าอาการไม่พอใจ นะครับ อีป้าหย่อนคอย นะครับอย่างหนักเลย นะครับเรื่องนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปพูดก็ได้ นะครับ เรื่องนี้ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปพูดก็ได้ครับสิครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าที่ต้องพูด แต่การที่ อีแม่นอกไส้ออกมาพูดแบบนี้นะ มันเป็นการหักหน้าอีดำแซะ ดำแซะไม่พอใจแล้วครับตอนนี้ครับรู้ยังครับอาการออกเลยนะครับ ไลฟ์สดเหมือนอายเอาผ้าคลุมหัวบ้างอะไรบ้าง นะ ดำแล้วยังไงมึงดำไม่ว่าหรอกแต่มึงสกปรกด้วยซ้ำน้ำท่าก็ไม่อาบ นะ มึงดำไม่ว่ามึงสกปรกด้วยซ้ำน้ำท่าก็ไม่อาบ เป็นไงครับ แล้วผมได้ข่าวด่วนมาเลยครับว่า FC ผู้ใหญ่ใจดีถอยกันเต็มแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อรู้นะครับว่าอีดำแซะทำแท้งครับเวรกรรมนะครับตอนนี้ FC ครับ เวรกรรมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีถอยกันลืมล่ำลืมล่ำเลยตอนนี้ ไม่เอาแล้วนะครับ เมื่อรู้พฤติกรรม ผู้ใหญ่ใจดีของมันนะครับหลายๆคนเขาคงคิดว่าขนาดลูกคนที่สองมึงยังทำเอาออกได้เลย และลูกคนที่สามมึงจะไม่มีส่วนรู้เห็นกับการตุยของลูกเหรอนี่คือสิ่งที่ FC เขาเริ่มคิดสงสัยแล้วก็ถอยหลังออกกันเต็มเลย นี่นะ FC ครับนี่คือกรรม กรรมเกิดจากการกระทำ การกระทำที่มันทำโดยที่ตัวเองเนี่ย ขาดสติ นะครับ ถึงณตอนนี้จิตใจของมันอยากจะเอาพี่เขยพี่สาวเข้าคุกให้ไว เพื่อให้มันพ้นกรรมจากตัวเอง นะครับ ผมเชื่อเรื่องความยุติธรรม มันต้องเกิดขึ้นจริงณวันนี้ ผมเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมว่าสักวันหนึ่งกรรมเหล่านี้มันจะย้อนกลับมาทำร้าย อีวันทอง อีดำแซะแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นสิครับตอนนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีถอยกันเต็มเลยครับถอยกันหมดแล้วนะครับถอยกันเยอะมากเลยนะ ยูทูบเบอร์ก็ถอยหลายช่องนะครับนะอย่างช่องพ่อค้าข้าวแกงนะครับก็ถอยแล้ว ไม่เอาแล้วครับพ่อค้าข้าวแกงก็ไม่เอาแล้วถอยแล้วนะครับทุกคนเริ่มถอยกันหมดแล้วนะ รูโบก็ไม่เอาแล้วรูโบก็ไปพูดเรื่องอื่นแล้วถอยแล้วครับ ทุกคนเห็นหรือยังครับ นะครับ อีนี่ไม่เอาใคร ใครไม่ด่าตอบแทนมัน ใครไม่ด่าแทนมันมันไม่เอา พวกคุณรู้หรือยัง รู้ฤทธิ์ของอีดำแซะหรือยัง ผมถามหน่อย พวกคุณรู้ฤทธิ์ของอีดำแซะหรือยัง ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนดี อะไรอย่างที่พวกคุณคิดนะครับ ไม่ใช่คนดีเด่อะไร ตอนนี้นะครับ ความจริงมันเริ่มเปิดขึ้นมา จากอีแม่นอกไส้ออกมาแฉลูกตัวเอง ว่าทำแท้งจริง และเรื่องนี้ อีแม่นอกไส้คงคิดว่าที่พูดออกมาเพราะอยากจะให้ FC สงสาร ว่าชีวิตของอีดำแซะลำบาก ยากจน แล้วก็ให้เห็นใจ การที่เอาน้องออกเพราะว่าลำบาก แต่จริงๆแล้วผิดพลาดครับ อีดำแซะไม่ต้องการแบบนี้เลย เพราะอีดำแซะพยายามอัปเดตตัวเองขึ้นมาให้มันอยู่สูง ให้ดูดีฝากพี่เขยพี่สาว สุดท้ายมาตายตอนจบครับ เรื่องการทำแท้งนะครับ ขนาดลูกมึงยังทำได้เลย แต่ลูกคนที่สามจะเหลืออะไรครับ ถอยครับ FC ถอยออกมาครับ คนประเภทนี้นะครับ อันตรายครับนะ คนประเภทนี้อันตราย พวกคุณถอยออกมาเถอะครับนะครับ ไม่ได้เป็นผลดีอะไรพวกคุณเลย อยู่ตรงนั้น เห็นหรือยังครับ ประวัติของอีดำแซะพวกคุณเห็นหรือยัง เข้าใจกันหรือยัง ลืมตาได้แล้วครับ ตื่นกันได้แล้วครับ ตอนนี้ FC ถอยกันลืมล่ำลืมล่ำเลยครับ เวรกรรมครับทุกท่านนะครับ ยอดคนดูก็น้อยนะครับ ไลฟ์สดก็ไม่มีสาระอะไร เปิดเพลงแซะคนนู้นแซะคนนี้ เปิดเพลงมันยังแซะคนนู้นเลย ลองคิดดูเองแล้วกัน ร้ายไหมครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกคุณคิด ผมบอกเลยว่าไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกคุณคิด ผู้หญิงคนนี้พร้อมที่จะทำทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ตัวเองสุขสบาย นิทานนะครับ